เขาพูดมาคำนึงว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้
อืม
เขาลังเลเขาสงสารหนู
อืม
อืมพอหนูได้ยินคำนี้หนูก็เลยรู้สึกว่ามันมันอยู่ต่อไม่ไหว
อือฮึ
เออแปลกมาก
Club Friday.
ไม่ดีพอหรือไม่รู้จักพอ
ค่ะคุณหนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณหนึ่งค่ะ มีอะไรคุยกัน
ค่ะ
เกริ่นก่อนว่าเราแยกกันอยู่สามอาทิตย์ได้แล้ว แต่ว่าเราคบกันมาประมาณสี่ปีกว่าค่ะจดทะเบียนสมรสก็วันที่สิบเอ็ดเดือนนี้ก็ครบสามปี
อืม ค่ะ อืม
อืม ค่ะ
เป็นครอบครัวเดียวเดียวกันแล้วเนาะ
แต่ไม่ไม่
เป็นสามีภรรยาแล้ว ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็คือไม่ได้แบบมีการจัดงานอะไรกัน
ค่ะ
อืม
อืมแล้วก็เราก็เหมือนแรกๆเราก็มีความคิดเห็นตรงกันทุกอย่าง เพื่อที่จะสร้างอนาคตทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากที่แบบไม่มีอะไรเลยขับมอไซค์เราก็อ่าช่วยกันออกรถทำนู่นทำนี่กันทุกอย่าง เขาเป็นคนดีมากเลยค่ะ แต่ว่าแบบอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนเปลี่ยนไปแบบข้ามวันเลย
ความเปลี่ยนไป คือ
คือทุกอย่างเขาเป็นคนตามใจเราหมดเลยค่ะ ปกติตามใจทุกอย่างใจดีทุกอย่างไม่เคยขัดทุกอย่างเลย จนเหตุเหตุการณ์วันหนึ่งคือเราได้ไปงานของเขาเป็นงานบริษัท แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทนะคะ แต่ก็คือคนนอกไปได้
อืม
ผู้ติดตามไปได้หนึ่งคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
สามีก็เลยเอาหนูไปด้วย แต่ก็คือไม่ได้เข้าไปในงาน
อืม
มันไม่ได้มีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เราจะจะต้องมีปัญหาหรือมีอะไรที่เราระแคะระคายใจเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาทำเหมือนเดิมมาทุกอย่าง เพียงแต่หลังจากวันงานหนึ่งวันเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
หือ เหรอ?
เปลี่ยนแบบค่ะ เปลี่ยนแบบเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เราไม่รู้เหตุผลเลยค่ะ ว่าเพราะอะไร
หงุดหงิด ไม่ใส่ใจ อย่างเงี้ยเหรอคะ?
เขา ใช่ค่ะ ทั้งหงุดหงิดทั้งไม่ใส่ใจ แล้วก็อารมณ์ร้อนทุกอย่างเลย
ถาม
จากที่ไม่เคยเป็นเลยค่ะ
ถามไหมคะ เราต้องถามแล้วล่ะ เฮ้ย เธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะ เธอโดนของอะไรหรือเปล่าจ๊ะทำไมเป็นจากในวันงานถึงเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ย
วันแรกเรายังไม่ได้ถาม ใช่ค่ะ วันแรกเราไม่ได้ถามเลยค่ะ เพราะว่าก็เข้าใจคิดว่าวันนั้นมีงานอาจจะอาจจะมีกินมีดื่มเป็นปกติเช้ามาอาจจะแฮงก์เราก็เลยยังไม่ได้ถาม เพราะก็คิดว่าเขาน่าจะแฮงก์เขาก็เลยรู้สึกปวดหัวหงุดหงิดเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่เขาไม่เคยหงุดหงิดใส่หนูเลยค่ะ ไม่เคยอารมณ์เสีย ไม่เคยใส่ตาแข็งใส่หรือพูดจาแบบไม่ดีค่ะ
จ้ะ
แต่วันนั้นเป็นวันแรกเลย ในรอบสี่ปีกว่า <laughs> เขาพูดมาคำนึงว่าเขา ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้
อืม
เขาลังเลเขาสงสารหนู
อืม
อืมพอหนูได้ยินคำนี้หนูก็เลยรู้สึกว่ามันมันอยู่ต่อไม่ไหว
อือฮ
เออ แปลึกมาก คือ คือพี่ไม่รู้ว่าเขาไม่พูด หรือจริง ๆ แล้วมันมีปัญหาอยู่แล้วเราไม่เห็น หรืออะไรก็ตามทีอะนะคะ เพราะว่าพอไม่สื่อสารปั๊บ อย่างกรณีที่ หนึ่ง เจอ อย่างเงี้ย พี่ว่ามันดูแปลกไปอะ แต่มั่นใจว่ามีอะไรว่ะ ไม่รู้เหมือนกัน พี่รู้สึกว่ามันมีอะไร แต่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการนอกใจหรืออะไรนะคะ แต่แปลว่า หนึ่ง ไอ้ช่วงระยะเวลาที่เราบอกว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะ แล้วก็ดีมาตลอด มันก็อาจจะมีบางอย่างที่เขาใช้ความรู้สึกว่า เออ ผ่าน ๆ ไปเถอะ ไม่พูดแล้วกัน หรือเปล่า ไม่รู้ มันมีคนเยอะมากที่บอกว่า ทำไมอยู่ดี ๆ เขาถึงไปอะพี่ ถ้าอยู่ดีเขาต้องไม่ไปสิ
หรือแม้แต่สุดท้ายแล้วอะนะคะ
อืม
หนึ่ง สมมุติว่าในที่สุดแล้วเรายังหาเหตุผลไม่เจอจริง ๆ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ยอมพูด เขาเป็นตัวต้นเหตุอะ จริง ๆ เขาน่าจะรู้ดีกว่าเราเนาะ เขาต้องเป็นคนพูด
ค่ะ
แต่เขาไม่พูดอะ พอถึงสุดท้ายจริง ๆ อะ เราเองเราก็ต้องเข้าใจแค่ว่าแบบ อืม ก็ถ้าเลือกที่จะแบบไม่อยากอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็สรุปได้แค่ว่าคงไม่รักกันแล้วเนี่ย บางทีก็อาจจะไม่สามารถไปตามหาเหตุผลก็ได้เนาะ เพียงแต่ว่าวันนี้พี่ว่า หนึ่ง ก็ต้อง ต้อง คงต้องแข็งแรงและมีสติเยอะ ๆ อะนะคะ ในการที่จะต้องยอมรับกับความจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็คิดถึงตัวเองต่อไปว่า โอเค ถ้าสมมุติว่าวันนี้ต้องไม่มีเขาแล้วจริง ๆ อะ
อืม
เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ค่ะ
ใช่ค่ะหนูกับเขามีการพูดกันตลอดเลยอะค่ะ
ว่า
ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หมดรักกันจริงๆอยากให้อยากให้เข้ามาบอกตรงๆ
อืม อือฮึ
แต่อย่าหักหลังกัน
ค่ะ
แต่วันที่หนูถามเขาวันสองวันแรกที่หนูถามเขาเขาก็ยังไม่กล้าพูดว่าหมดรักหรือไม่รู้สึกแล้วหรือบอกเลิกหรือให้แยกกันอยู่
อืม
อืม
เขาไม่พูดเลย
โอ้แต่พี่พี่ว่าแบบนี้มันโหดกว่าเนาะ
เอาใจช่วยนะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบเลย
ไม่เป็นไร ใช้เวลาก่อนอยู่ไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ มีสติเยอะ ๆ
ค่ะ
แล้วลองตั้งรับดูนะ
ได้
นะ
ขอบคุณค่ะ หนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ไม่ดีพอหรือไม่รู้จักพอ